ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนนะคะการแต่งประโยคและการพูดนะคะก็คือ I ตามด้วย verb นะคะก็คือตามด้วยกริยานะคะประธานตามด้วยกริยาแล้วก็ตามด้วย at นะคะ at ที่แปลว่าตอนนะคะ I ตามด้วยกริยาแล้วก็ตามด้วยตอนนะคะ I ตามด้วย verb นะคะแล้วก็ตามด้วย at นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าการพูดนะคะโดยขึ้นต้นด้วย I นะคะตามด้วยกริยาแล้วก็ตามด้วย at จะพูดหรือแต่งประโยคยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ Review time เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทบทวนการอ่านเวลากันนะคะเรามาดูรูปกันเลยนะคะเป็นเวลาแปดโมงตรงนะคะแปดโมงเราจะพูดว่า It's eight o'clock. It's eight o'clock. It's eleven o'clock. It's eleven o'clock. เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสามสิบนาทีนะคะสามสิบนะคะเราจะพูดว่า thirty มีตัวอะไรบ้าง thirty ก็จะมีตัว T H I R T Y ใช่ไหมคะคือตัวนี้นะคะฉะนั้นประโยคนี้เราจะอ่านว่า it's six thirty It's six thirty เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งเข็มยาวจะชี้เลขหกใช่ไหมคะก็คือสามสิบนาทีใช่ไหมคะประโยคนี้เราจะอ่านว่า it's nine thirty It's nine thirty เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ Activity time กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆค่ะเรามาอ่านทบทวนกันนะคะในหนังสือใช่ไหมคะหน้าแปดสิบสามใช่ไหมคะอ่าเรามาทบทวนนิดนึงนะคะว่าแต่ละประโยคอ่านว่าอะไรนะคะ Number one I wake up. I wake up. Number two I wash my face. I wash my face. Number three I brush my teeth. I brush my teeth.
Number four, I go to school. I go to school. Number five, I come back home. I come back home. Number six, I go to sleep. I go to sleep. Alright, we will practice how to say the sentence by using I and at ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ลองฝึกพูด การพูดเป็นประโยคนะคะโดยการใช้ I นะคะประเป็นประธานนะคะ แล้วก็มีคำว่า at นะคะที่แปลว่าตอนหรือว่าแปลว่าที่นะคะ เรามาอ่านรูปนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ I wake up at six o'clock. Again, I wake up at six o'clock. ฉันตื่นนอนตอนหกโมงใช่ไหมคะ หรือว่าเวลาก็ได้เนาะ ฉันตื่นนอนเวลาหกโมงนะคะ I wash my face at six thirty. I wash my face at six thirty. ฉันทำไมคะ ฉันล้างหน้าตอนหกโมงครึ่งนะคะ I have breakfast at seven o'clock. I have breakfast at seven o'clock. ประโยคนี้จะแปลว่า ฉันรับประทานอาหารเช้าตอนเจ็ดโมงใช่ไหมคะเจ็ดโมงตรงนั่นเอง I go to school at eight o'clock. One more time. I go to school at eight o'clock. ฉันไปโรงเรียนตอนแปดโมงตรงนะคะ ตอนแปดโมง I come back home at five o'clock. I come back home at five o'clock. ฉันกลับบ้านตอนห้าโมงนะคะห้าโมงเย็นเนาะ I go to sleep at nine o'clock. I go to sleep at nine o'clock. ฉันไปนอนตอนสามทุ่มนะคะเนาะสามทุ่ม ค่ะงานวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เขียนวันที่นะคะแล้วก็เขียนแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะ วันนี้มี สี่ ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง เรามาดูกันเลยนะคะ ฉันตื่นนอนตอน หก โมงใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นคำว่าตอนนะคะ ตอนก็คือคำว่า at นั่นเองนะคะ at at ที่แปลว่าตอนนะคะ ส่วนโมงนะคะก็คือคำว่า o'clock นั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อ หนึ่ง เราจะแต่งประโยคยังไงให้ถูกต้อง ฉันก็คือ I ใช่ไหมคะ I ตื่นนอนคือ wake up at six o'clock โอเค ฉะนั้นสีเขียวๆคือตัวเลขใช่ไหมคะ ให้เขียนเป็นตัวอักษรนะคะ อย่าลืมเว้นด้วยนะคะ เว้นช่องไฟด้วยนะคะ ข้อ สอง ถึงข้อ สี่ เด็กๆทำเองนะคะ ฉะนั้นทุกข้อนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยตัว I นะคะสำหรับคำศัพท์นะคะ รับประทานอาหารเช้าไปโรงเรียนกลับบ้านให้เด็กๆดูที่ไหนเอ่ยดูในสมุดก็ได้นะคะ หรือจะดูในแบบฝึกหัดหรือหนังสือเรียนของเราก็ได้นะคะ Thank you for attending ขอบใจเด็กๆนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกนะคะ ฝึกแต่งประโยคนะ ฝึกพูดนะคะ ฉันกินข้าวตอนกี่โมงนะคะ ลองไปฝึกพูดดูนะคะ รวมไปถึงการฝึกเขียนนะคะ ตัวเลขตัวเลขนะคะหนึ่งถึงยี่สิบ ให้ได้ด้วยนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ Catch you later. Have a great day.